จิรายุเสนอบิ๊กตู่ตั้งทักษิณเป็นกุนซือบอกตั้งคนปัญญาดีมาทำงานบ้างเอาแต่คนอวยจนกินแกลบแล้วที่รัฐสภาที่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวาระด่วนพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า หรือพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทการกู้เงินเป็นเรื่องปกติหากเครดิตดีแต่รอบนี้กู้สูงเกินเพดานหากมีวิกฤตจะไม่สามารถกู้ได้อีกดังนั้นสภาอย่าอวยจนเกินไปซึ่งผมกังวลว่าปลายปีหากมีวิกฤตเศรษฐกิจหรือวิกฤตโรคระบาดอื่นรัฐบาลจะใช้ศักยภาพด้านไหนกู้เงินมาใช้จ่ายอีกนายจิรายุกล่าวว่าสำหรับคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการตามพรกกู้เงินวงเงินหนึ่งล้านล้านบาทขอให้นายกแต่งตั้งนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการในส่วนของผู้ทรงคุณวุฒิและหากไม่โกรธเคืองกันเกินไปหรือมองเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองใครที่มีปัญญาดีๆก็ตั้งมาทำงานบ้างไม่ใช่ตั้งแต่พวกตัวเองอวยกันเองมีแต่คนของรัฐบาลหรือคนของนายกเท่านั้นรวมทั้งจะไม่ทำให้เงินกู้อยู่ที่พรรคพลังประชารัฐเท่านั้นส่วนพรรคร่วมรัฐบาลเชื่อว่าจะกินแกลบแทนข้าวแล้วจากนั้นเมื่อสสอภิปรายจนครบตามลำดับแล้วนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาได้สั่งพักประชุมในเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีและนัดประชุมใหม่ในวันถัดไป